ก็พูดเหลือทนายตั้มเนี่ยโจทย์เขาเยอะนะเคยไปร้องเรียนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผบ.ตร.นะเคยมีกรณีพิพาทกับผบ.ตร.หลายคน ตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางอยู่มีพิพาทกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ นะซึ่งพี่ชายเขาก็ใหญ่นะ เป็นเลขาอะไรต่างๆเนี่ยนะ คือผมก็ห่วงทนายตั้มเพราะว่าขนาดผู้กำกับโจ้เนี่ย ยังจะต้องเอาผ้าขนหนูเนี่ยผูกคอจนเสียชีวิตเนี่ยแล้วคดีทนายตั้มจะรอดหรือเปล่าเนี่ยผมก็ห่วงเพื่อนผมนะเพราะว่าโจทย์เยอะ นะครับเดี๋ยวเกิดโดนข้อหากระด้างกระเดื่องจากแดน7ไปอยู่แดน5สักพักหนึ่ง นะกดดันสักพักเอาผ้าขนหนูไปผืนหนึ่งทนายตั้มเนี่ยผมก็ห่วงทนายตั้มนะเนี่ย เป็นห่วงนะครับเพราะว่าโจทย์ก็เยอะนะทนายตั้มเนี่ย นะครับเป็นห่วงอยู่ นะครับนะเป็นห่วง อีกเรื่องอาจารย์ประกันสังคมไปถึงไหนแล้วประกันสังคมนี่ก็เรื่องใหญ่นะ ต้องขอบคุณเลยสสพรรคประชาชนเนี่ยสสไอเนี่ยตัวเล็กๆผู้หญิงนี่เก่งนะ ประกันสังคมเนี่ยถ้าสสพรรคส้มเนี่ยเขาไม่เปิดประเด็นมาเราไม่รู้นะโอ้โหเงินทองมันจะเหลืออยู่ไหมเนี่ย นะเอาเงินของพวกเราไปทำอะไรกัน นะไปทำนู่นทำนี่อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับเนี่ยตอนนี้เรื่องประกันสังคมนี่เรื่องใหญ่นะ ครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องใหญ่เราต้องนำเสนอทุกวัน จนกว่าเนี่ยเงินของผู้ประกันตนเนี่ยจะได้นำไปใช้แบบ สมเหตุสมผล มันไม่ใช่เงินภาษีคือเงินของพวกเราเนี่ยแล้วก็ผู้ประกันตนเนี่ยคือคนลำบากทั้งนั้นนะคือลูกจ้าง เขาจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่าไปดูงานไปทุจริตผู้ย่ำผู้ยีหรือเปล่า นะครับเนี่ยนะครับหรือว่าเอาเงินไป จัดซื้อจัดจ้างแอปเอิบอะไร800 900อะไรเนี่ยเขาอยากรู้นะ สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนี่เรื่องใหญ่เนี่ยเราต้องพูดถึงนะเรื่องใกล้ตัวแต่ไม่มีสำนักข่าวไหนนำเสนอเลย นำเสนอแต่เรื่องแตงโมแตงไทยแตงกวาลำไย ทุกวัน ไหทองคำไหเงินไหตะกั่วอะไรต่างๆทุกวันครับ นะขนาดกรมใหญ่ๆกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ไม่มีข่าวอื่นนะมีแต่ข่าวว่าแต่ตอนนี้กำลังดำเนินคดีเกี่ยวกับ คดีแตงโมคดีอื่นไม่มีเลยกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับมีแต่คดีแตงโมนะเรายังสงสัยว่า DSI เนี่ยเขามีไว้เพื่ออะไรคดีแตงโมหรือเปล่าหรืออะไรก็มีแต่เรื่องสวเนี่ย นะครับหัวสวเนี่ยครับที่ดูแล้วมันเข้าท่าเข้าทางหน่อยนอกนั้นก็วันๆก็แถลงข่าวแต่เรื่องแตงโม ทุกวันแล้วก็ฝากกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะทำเรื่องอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้าง นะครับเข้าใจ นะครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้เนี่ยเรื่องประกันสังคม นะครับ อาจารย์ครับนักการเมืองส่วนมากมีน้ำยาหรือน้ำพริกไหมครับ นักการเมืองวันนี้เขาก็สำรวจไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว นะครับดูหรือเปล่า เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว นะฮะ นะครับไม่ค่อยที่มันนั่งเถียงกันทุกวันนี้แม่งไม่เห็นมีเถียงกันเรื่อง ข้าวของราคาแพงมันจะแก้ยังไงเคยเห็นนายกไหมจะแก้ปัญหายังไงนะข้าวของแพงเนี่ย นะครับค้าขายลำบากเนี่ยไปเนี่ยตลาดแม่ค้าบอกโอ้ยขายของไม่ได้ นะครับวันนี้ผมไปนั่งกินข้าวในโลตัสเขายังบอกเลยโอ้โหแย่ไปหมดอะ ทุกอย่างยอดขายตก พนักงานก็ต้องโละทิ้ง นะครับมันแย่ไปหมดอะทำไงนะ รัฐบาลทำไงบ้างอะ <coughs> นะครับ นี่ก็รายงานข่าวนะครับเกี่ยวกับตำรวจครับ นะก็ early retire ตำรวจ ระดับนายพลใครอยากจะลาออกให้ลาออกจะได้ยศพลตำรวจเอก มีตำรวจสมัครใจเข้าโครงการ 70-80 นายรวมถึงอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนดัง นะครับตำรวจนี่แม่กันนายพลเยอะเหลือเกินน่ะ เยอะจริงๆเลยในพลเต็มไปหมดไอ้นี่กับพลตรีพลโทพลเอกเต็มไปหมดล้นกองทัพเลย ไม่เข้าใจว่าตำรวจทำไมนายพลมันเยอะ นะครับนี่เขาก็ให้ออกแล้วนะ นะครับเยอะแยะไปหมดนะฮะ นะครับ นี่ใครครับต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับโพสต์ Facebook นะครับเมื่อ12 นาทีบอกว่าเห็นตามเพจข่าวที่มีคนคอมเมนต์ว่าไม่ชอบ หน้าอีต้นอ้อแล้วเคยถามเราบ้างไหมว่าเราชอบหน้าคุณหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้น้องต้นอ้อเสมอจากพี่เด นะครับ คนเราก็แบบเป็นคนดังก็แม่ก็มีทั้งคนเกลียดคนรักคนอะไรต่างแต่ผมไม่ค่อยสนใจอะไรหรอก ผมมาจัดรายการเนี่ยคือให้ความรู้อย่างเดียวแล้วก็เป็นไปตามตำราเป็นไปตามทฤษฎีเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย นะคนที่ติดตามพี่เดมาเนี่ยก็จะรู้ว่าผมจัดรายการมาเนี่ย ถึงปัจจุบัน20กว่าปีนะจัดรายการอยู่กองทัพบก16ปี AM 1053 630 FM 102 FM 103จัดมา16ปีนะ นาน นะครับเข้าใจไหมฮะ แล้วผมก็ ทำเว็บไซต์ www.decha.com decha decha.com นะครับ ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ นะมีเอกสารทางด้านกฎหมาย ดีกงดีกาคดีความต่างๆเนี่ยเป็นหมื่นๆหน้า นะสร้างผลงานมาเยอะแยะลองเข้าไปดูไปหาความรู้ขนาดสภาเขายังเอาข้อมูลในเว็บไซต์ผมไปทนายก็เอาไปใช้ประโยชน์ นะครับพี่เดจัดรายการมานานให้ความรู้มานาน นะครับทัวร์ลงนี่แม่งกระจอกเลยไม่ได้สนใจเลยพวกนี้ ทุกวันนี้อยากจะได้ FC ที่คุณภาพ นะที่ทำธุรกิจทำมาหากินอะไรพวกนี้อยากได้คนพวกนี้ ไอ้ FC แล้วเธออะไรไม่ค่อยอยากได้อยากได้คนที่แบบ มีความคิดสร้างสรรค์ทำมาหากิน อยากได้คนแบบเนี้ย นะครับนะอยากจะได้ FC พวกนี้เราไม่ต้องมีเยอะทุกวันนี้มีประมาณเกือบ3 ล้านคนแม่ก็เยอะไปแล้ว นะครับเพราะนั้นก็ทุกวันก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจอย่างที่ผมบอกอะ ตอนนี้คดีทุจริตแม่งเยอะใครเป็นนายจ้างต้องระวังลูกจ้างโกงเยอะ ต้องระวังนะครับใครจ้างลูกจ้างมาก็ต้องมีสัญญารักษาความลับ สัญญาจะไม่ไปทำงานกับคู่แข่งหลังจากออกไปแล้ว2 ปี มีค่าปรับมีอะไรต่างๆนะครับใครทำธุรกิจในตอนนี้ลูกจ้างแม่งโกงเยอะ ทั้งยักยอกทั้งฉ้อโกงขโมยความลับค้าแข่ง นะครับ คดีลูกจ้างโกงเยอะ แล้วก็อีกอันที่คดีที่เยอะๆคือคดีผู้รับเหมา ทำงานแล้วไม่ได้เงิน นะครับวันๆเนี่ยผู้รับเหมานี่ร้องเรียนผมเยอะมากเลยเพราะนั้นเนี่ยผู้รับเหมาจะไปรับงานรับอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังโดนโกงเยอะ นะครับนะผู้รับเหมาโดนโกงเยอะแล้วก็ต่อไปชักชวนร่วมลงทุนก็เยอะ อย่าไปหลงเชื่อมัน แล้วก็ล่าสุดวันนี้ก็มีคนงาน มาร้องเรียน นะครับคนงานมาร้องเรียนนะครับโดน บริษัท นะชวนไปทำงานที่ประเทศแคนาดาเสียเงินไปคนละ150,000แล้วเสร็จแล้วก็ลอยแพครับโดนไปทั้งหมดเนี่ยโอ้หลายสิบคนเนี่ยคนละ150,000ชาวบ้าน วันนี้ก็มาร้องเรียนเนี่ยผมก็ แจ้งพี่น้องนักข่าวไปแล้ว นะอยากจะไปต่างประเทศเสียเงินไป150,000นะถ้าใครจะไปต่างประเทศปรึกษากระทรวงแรงงานก่อนเนี่ยโดนหลอกไปคนละ150,000ร้องไห้ร้องห่มเลยวันนี้ เนี่ยเราไปดูที่เพจทนายคลายทุกข์นะก็ช่วยชาวบ้าน นะครับใครมีเรื่องอะไรต่างๆที่จะร้องเรียนก็ส่งมานะผมก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ ประชาสัมพันธ์ให้เลย มีอะไรต่างๆเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้ นะครับส่งนักข่าวให้ไปคดีอะไรไม่คืบหน้าเดี๋ยวส่งมาแล้วผมก็ส่งให้กลุ่มนักข่าว นะครับสมัยนี้ก็ ถ้าไม่เป็นข่าว นะครับถ้าไม่ดัง เจ้าหน้าที่ก็คดีไม่คืบหน้า ทำแม่งเฉพาะคดีแตงโมอย่างเดียว นะแตงโมแตงไทยลำไยอะไรพวกนี้ นะครับถ้าคดีไหนไม่ดัง ไม่เป็นข่าวไม่ออกรายการดังก็คดีไม่คืบหน้าวันๆไม่ต้องทำหาแล้วก็ต้องไปรอออกรายการดัง นะครับพอออกรายการปุ๊บนี่คดีคืบหน้าเลยครับออกรายการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจับได้ครับ แต่ถ้าเกิดตาสีตาสามีคดีความไปไงไม่คืบหน้า นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาร้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชน นะครับเพราะฉะนั้นใครเรื่องราวอะไรที่มันไม่คืบหน้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ส่งมาทาง inbox พี่เดก็มานั่งพูดนั่งอะไรต่างๆเป็นปากเป็นเสียงให้ นะครับนะครับผมก็ส่งไปยังนักข่าวมันมีกลุ่มนักข่าว มีกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรก็ส่งไปเฮ้ยเอ็งช่วยหน่อยชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะแต่ขอให้เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องครับ เพราะนั้นก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์กันไปนะฟังรายการพี่เดแล้วเนี่ย นะถ้าใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรต่างๆก็เนี่ยร้องเรียนสื่อมวลชน ร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมร้องเรียนสำนักงานอัยการอะไรต่างๆมันมีหน่วยงานนะร้องเรียนแล้วแม่งยังไม่ work อีกอ้าวก็ส่งมาผมก็ส่งให้นักข่าวไป ให้เขาตีข่าวเล่นข่าว นะสมัยนี้หน่วยงานราชการนี่แม่งต้องด่าเขาเรียกอะไรขับเคลื่อนด้วยการด่า ด่าทุกวันทุกวันปุ๊บเนี่ยก็จะดีมีอะไรคืบหน้า นะครับนะเข้าใจนะ ส่วนไอ้พวกปัญญาอ่อนต่างๆเราก็อย่าไปสนใจมัน ตื่นขึ้นมาถ้าเรามีเพื่อนฝูงก็แพทย์นะชอบอิจฉาริษยานินทาให้ร้าย นะครับนะไอ้พวกนี้ก็บล็อกไปอย่าไปยุ่งมันพวกนี้เป็นพวกที่ ไม่เป็นสิริมงคลกับเรานะครับนะเวลาผมจัดรายการเนี่ยผมก็จะดูเฉพาะที่มันคนแสดงความคิดเห็นที่ดูแล้วสร้างสรรค์ ถ้าความเห็นขยะ เสียดสีเหน็บแนมใช้คำหยาบไอ้พวกนี้เราตัดไปเลยอย่าไปมองมันผ่านมันนะแต่ไม่ต้องไปบล็อกไปหรอก นะครับนะเพราะว่าเราเห็นใจมันบางทีแม่งก็ป่วยก็มีเยอะแยะนะครับเข้าใจนะเอาแต่เรื่องดีๆนะครับ เรื่องที่มันสร้างสรรค์ จุกรูมีอะไรอยากรู้อยากถามก็ได้นะครับ นะครับ นะครับให้ความรู้ประชาชนเยี่ยมมากเวลามี แล้วก็ขับรถขับลาก็ต้องระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนเยอะอย่าทำผิดกฎจราจรนะโอ้วันๆเนี่ยคดีเกี่ยวกับรถชนเยอะ นะครับนะโดยเฉพาะทางม้าลายเนี่ยขับเฉียวขับชนคนเดินทางม้าลายเยอะเพราะนั้นก็ฝากด้วย นะ มีอะไรบ้างครับ นะครับเนี่ยนะครับ นะครับเนี่ยคดีผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นคนดังข่าวดังพอมีคดีความขึ้นมาก็เป็นไง นะฮะทุกช่องทุกอะไรต่างๆก็จะเน้นแต่เรื่องนี้ เรื่องอื่นแม่งก็ไม่ทำหรอก คดีความที่ไปแจ้งความไม่ทั่วประเทศแต่ไม่หมดคดีความที่ DSI ก็เยอะแยะ นะถ้าคดีไหนแม่งสื่อมวลชนไม่สนใจก็เป็นไงเงียบ นะครับ นะครับศิระเจนจาคะหายไปไหนก็อยู่บ้านเขาก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วเจ้าของร้านอาหารใครอยากจะแวะไปกินก็ไปกินนะ ร้านศิระร้านบ้านทรงไทยอ่ะอยู่ตรงข้าม DSI เลยไปกินเลย แล้วก็ไปถึงปุ๊บก็บอกมาจากพี่เดเขาลดราคาพิเศษฮะ 5% 10% นะครับนี่ใครครับพี่อ้อสายเลาะ คือใครก็ไม่รู้ นะครับจุกรูจุกรู <laughs> นะครับสายเลาะนะ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ลำไยไหทองคำก็ดัง นะครับผมก็ชอบฟังนะสนุกสนานดี นะเต้นดึงเต้นดึงเต้นดึงผมก็เคยคุยกับประจักษ์ชัยนะก็เป็นคนน่ารัก นะครับน่ารักนะครับ ก็ลูกความผมก็ หนุ่มกะลาตอนนี้ ก็ดังนะครับกำลังจะออกเพลงใหม่นะ หนุ่มกะลากำลังจะออกเพลงใหม่นะครับนะครับเดี๋ยวดูนะครับหนุ่มกะลาก็น่ารัก นะครับก็เป็นศิลปินที่เป็นลูกความผม นะครับแล้วก็ ส่วนคุณลูกหมีก็เป็นนางแบบ ใครอยากจะมีลูกมีหลานเด็กๆอะไรมัธยมประถมอะไรต่างๆจะเรียนเดินแบบกับครูลูกหมีก็บอกนะติดต่อมาหาผมก็ได้ เดินแบบเดินอะไรนะมีลูกหลานอยากจะเป็นนางแบบหรืออยากจะมีบุคลิกดีก็บอก นะครับแล้วก็เมียเสกโลโซ คุณการเมื่อวันก่อนก็แวะมาหานะครับ ก็มาว่าจ้าง นะอาจารย์เนไปเป็นทนาย นะครับนะก็ฟ้องร้องนะครับเมีย น้องการเมียเสกโลโซ นะครับ อะไรครับ ย้ายค่ายเลยครับใส่เสื้อแดงแป๊ดเลยอ๋อไม่ใช่ละครับ ผมไม่มีสังกัดเลยนะครับก็ใส่แม่งทุกสีแล้วแต่อารมณ์ นะครับไม่มีเลิกงามยามดีอะไรแล้วพี่เดเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่มีปัญหาเรื่องคดโกงหลอกลวงต้มตุ๋นไม่เคยติดคุกติดตารางล้มละลายไม่มี พี่เดสบายใจ นะครับสบายๆนะจ๊ะ นะครับนี่อะไรอ่ะ นะครับชั้น14ป่วยจริงไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องถามทักษิณป่วยจริงไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับนะฮะ นะครับ นะครับวิโรจน์ นะครับวิโรจน์สสพรรค ประชาชนบอกไปยังไอ้ฝ่ายรัฐบาล บอกว่าที่ใส่ชื่อทักษิณเนี่ย ไม่ได้กลัวหรอกถ้ากลัวจะใส่ชื่อจะใส่ชื่อหรือครับ นะครับผมว่าไอ้สสฝ่ายรัฐบาลในบางสิ่งบางอย่างนี่มันก็ นะออกหน้าออกตาปกป้องนายใหญ่เหลือเกินไม่รู้อยากเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า นะครับ นะวิโรจน์ก็สวนกลับไงใส่ชื่ออภิปรายใส่ชื่อทักษิณแสดงว่าไม่กลัว นะครับส่วนในฝ่ายรัฐบาลบอกกลัวทักษิณจะไปกลัวทำไม ทักษิณไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย นะครับนะ นะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับ เขาบอกอะไรหมดฤทธิ์โปรหักลดหย่อน นะครับ Easy e-Receipt ยอดรูดบัตรสุด 4% นะครับนี่ครับตอนนี้มันก็รูดกันไม่ไหวแล้วนะ ลำบากแล้วนะ นะครับรายงานข่าวจากกรุงศรีคอนซูเมอร์ นะครับเนี่ยธุรกิจบัตรเครดิตต้องเผชิญความท้าทาย นะเพราะอัตราหนี้มันเยอะทุกอย่างมันแย่หมด นะครับโครงการ Easy e-Receipt นะครับกระตุ้นให้ยอด ผ่านบัตรเพิ่ม 14% ในช่วง3 เดือนแต่ในช่วง2เดือนหลังกลับพบว่า ยอดใช้จ่ายบัตรเครดิตเติบโตเหลือ 4% แล้ว ใครจะอยากจะเอาบัตรเครดิตไปรูดนะ มันแย่ไปหมดทุกวันนี้จะตาย กันหมดแล้วจะตายกันหมดแล้วรัฐบาลฝากนายกครับดูแลหน่อยจะตายกันหมดแล้วครับตอนท่านหาเสียงท่านบอกว่าอะไรนี่ เราจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะ ไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้เราจะถูกยึดรถไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะถูกยึดบ้านไปพร้อมๆกันค่ะ ฝากท่านนายก นะครับตอนนี้ท่านหาเสียงเนี่ยบอกว่านะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ตอนนี้เราจะถูกยึดบ้านยึดรถไปพร้อมๆกันค่ะโดนยึดรถยึดบ้านกันหมดแล้ว นะครับนี่ใครมานั่งฟังรายการของอาจารย์เดชาเนี่ยใครมีเป็นเจ้าของกิจการมันมีเศรษฐีบ้างไหม ส่งไวน์มาให้อาจารย์เดสักขวดสองขวดนะฮะ นะครับนี่มีไหมเนี่ยหรือคนยากคนจนทั้งเลยที่ดูเนี่ย นะครับนี่ไม่มีให้ยึดนะโดนยึดหมดแล้วเนี่ยคุณอมรบอก นะครับนะฮะเห็นนะ นะฮะนะครับมีไหมเศรษฐีมีมั้งเนี่ยเจ้าของกิจการเนี่ย <laughs> นะครับนะฟังรายการพี่เดได้ความรู้นะ ครับเพราะพี่เดเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ต้องไปอิงกระแสกลัวอย่างนั้นอย่างนี้โซเชียลไปทางไหนกูไปด้วยกูไม่จำเป็นต้องไปสนใจหรอกเพราะอะไรเพราะเราให้ความรู้ นะครับนะครับตรงไปตรงมานะครับไม่มีค่า <laughs> นะครับสบายๆนะพี่เดของแท้ไม่ต้องเกรงกลัวใคร คดีผู้กำกับโจ้ไปถึงไหนแล้วครับก็ตอนนี้เขาพิสูจน์มาแล้วนะหมอเหมยสัมภาษณ์แล้ว ว่าเป็นการผูกคอเสียชีวิตก็จบไปแล้ว ก็เหลือแต่เพียงว่า นะผู้คุมเนี่ยไปกลั่นแกล้ง ไปทรมานโจ้หรือเปล่าถ้าไปทรมานโจ้จนผูกคอเสียชีวิตก็จำคุกตลอดชีวิต นะครับนะครับอ๋อคนดูมีแต่เศรษฐีทั้งนั้นอ๋อนะครับ พี่เดกล้าพูดทุกอย่างมีแต่วายข้าวเหนียวอ๋ออยู่ดีมีสุข ไปเยี่ยมตั้มนะครับนะตั้มก็อยู่ในคุก นะครับนะครับก็ว่ากันไปใครทำอะไรก็ต้องรับผิดชอบกันเอง ไม่มีหนี้ค่ะ ไม่ได้ผ่อนอะไรดีแล้วครับเหมือนพี่เดก็ไม่มีหนี้มีสิน นะครับมีเงินมีทองใช้พอสมควรมีเงินฝากมั่งเพราะว่าอายุ62แล้ว ทำงานมาตั้งเท่าไหร่39ปีแล้วโอ้โหมันก็ต้องมีเงินมีทองก็ไม่มีหนี้มีสินเนี่ยก็เดี๋ยววันที่8เมษายนเดินทางไปแคนาดา หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่นิวยอร์ก แล้วไปที่วอชิงตันดีซีแล้วก็ไปที่อะไรวะ ไป นิวยอร์กไปเที่ยว นะครับนะไปพักผ่อน นะครับ เรื่องกัมพูชาเป็นยังไงบ้างผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยผมไม่ได้รู้เรื่องกัมพูชานะไปฟัง ช่องอะไรส่องเอเชียเรื่อยของป่าหนุ่ยเทวดา ผมไม่ได้ไปสนใจนะ โจ้ยังไม่รอดแล้วตั้มจะรอดไหมก็เป็นห่วงนะห่วงทนายตั้มเพราะว่าโจทย์แกเยอะ กลัวจะโดนข้อหากระด้างกระเดื่อง นะครับกลัวจะโดนข้อหากระด้างกระเดื่องในเรือนจำเป็นห่วงทนายตั้มเพื่อนผมนะเพราะว่าโจทย์แม่งเยอะ โดนข้อหากระด้างกระเดื่องนี่ก็เรียบร้อยเลย หาเช้ากินค่ำดูพี่เดได้ความรู้ได้ข้อคิดขอบคุณครับ อาจารย์ดูดีไม่เหมือน62ธนาคารฟ้องบัตรเครดิตอะไรวะเนี่ย กี่ปีหมดอายุความบัตรเครดิตอายุความ2ปีนับจากวันที่เบี้ยวครั้งสุดท้ายจ่ายครั้งสุดท้าย นะครับไม่ต้องกลัวแล้วครับเป็นหนี้เป็นอะไรไม่ต้องไปกลัว นะครับทุกคนก็เป็นหนี้ทั้งนั้นในประเทศไทยมีคนไม่เป็นหนี้สักกี่คน นะครับเข้าใจนะ จุกรู สบายแล้วปิดกิจการเจ๊งหมดแล้วค่ะคุณณัฐธิดา นะครับสบายสบาย <laughs> นะครับคุณเบไม่ใช่เศรษฐีแต่มีวายยุโรปไปฝากแน่ <laughs> หนูตกงานผมไม่เป็นไรสู้ต่อนะกรชวัน คุณสุทินกินอยู่นี่ก็เป็น FC ดั้งเดิมเลยครับตั้งแต่สมัยวิทยุ นะครับ คุณสาวพุ่มกับโจ้ไปถึงไหนแล้ว น้องพัดนะครับนี่ก็ส่งวายมาให้บ่อยนะครับ กลัวชั้น14ทองแท้ทองปลอมดูอย่างไร นะครับ นะครับทองแท้ก็คนจริงผมไม่สนใจไม่โนสนโนแคร์ บางคนก็มาข่มขู่ รู้จักผมน้อยไปอยากจะบอกว่ากูไม่รู้จักอะไรมึงเลยแล้วมึงไม่มีราคาสำหรับกูนะครับนะผมไม่เคยสนใจกับไอ้พวกที่บอกว่าแหมรู้จักผมน้อยไปแหม เก่งกันเหลือเกินนะ อย่างไรจะเป็นเจ้าของประเทศนะคนพวกนี้ไม่ผมไม่กลัวหรอกสุดซอยนะใครจะสุดซอยผมก็สุดซอย ผมเป็นคนอยู่กับความจริงนะแพ้คดีต้องติดคุกก็ติดคุกถอนใบหญ้ากับแม่ก็ถอนไปก็แค่นั้นก็จบ จะไปสนใจอะไรชีวิตเรา62แล้วแม่งกำไรมา2ปีแล้วความจริง60ปีเนี่ยเขาต้องนอนอยู่บ้านแล้ว นะครับนะรอไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปวัดเผาแค่นั้นเองแต่ผมก็ยังแบบสู้ชีวิตอยู่ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนทุกวันถ้าตราบใด ยังมีคนฟังคนดูนะก็จัดรายการจุกรู นะครับ วันอาทิตย์สีแดงสดใสเลยครับอาจารย์เดสุทินกินอยู่นี่ก็ FC ผมน่ารัก นะพี่สุทินนี่ก็เป็น FC มาตั้งแต่ AM 1053ส่วนมิกสักวันนะ แถวทุ่งครุเนี่ย โอ้โห FC เก่าแก่มาเนี่ยอยู่มาถึงวันนี้ก็เป็น FC มาจะ30 ปีแล้วมั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ความรู้ทุกวันอยากรู้อะไรก็ถามมานะ ครับนี่แหละครับ นะครับนะลักชนกสสพรรคประชาชนเตรียมแฉ นะครับเสียดฟ้าประกันสังคมลงทุนพลาด ไม่ถึง25ปีเจ๊งโอ้โหเอาสักรายแล้วไม่ถึง25จี เจ๊ง ไม่ต้องรอถึง25ยังไงก็เจ๊ง นะครับวันจันทร์ที่10มีนา 9:30 นนะลักชนกหรือสสไอ นะครับจะเดินทางไปหน้าอาคารสกายไนท์ นะครับเซ็นเตอร์ย่านพระราม 9เพื่อแถลงข่าวแฉเฉียดฟ้ากองทุนประกันสังคมจงใจลงทุนผิดพลาดเพื่อเอื้อประโยชน์พวกพ้องหรือไม่ นะครับ นะโพสต์ข้อความเริ่มต้นจากงานแฮกงบประกันสังคมสู่เปิดโปงมหากาพย์การลงทุนที่น่าสงสัยตรงใจเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องหรือไม่ นะครับนี่เรียนพี่น้องเลยครับความไม่ชอบมาพากลในการใช้งบประมาณบริหารสำนักงานปีละ 6,000 ล้านโอ้ชิบหายใช้เงินอะไรมากมายเงินผู้กูทั้งนั้นอันนี้ผู้ประกันตนนะ บริหารสำนักงานปีละ 6,000 ล้าน นะครับ การได้มาซึ่งโครงการต่างๆที่เอาเข้าข่ายล็อกสเปคเอื้อประโยชน์ให้พวกตัวเอง ความไม่โปร่งใสไม่ยินยอมเปิดเผยข้อมูล นะครับแม้แต่สิ่งที่กฎหมายบังคับให้เปิดเผยก็ยังไม่ยอมเปิดเผย 4. สิทธิประโยชน์การรักษาที่เหลื่อมล้ำกันอย่างมาก ระหว่างสิทธิ์ของกองทุนประกันสังคมกับกองทุนสปสช.อันเนื่องมาจากการตัดสินใจของบอร์ดแพทย์ที่ไม่เคยเปิดเผยตัว 5. สูตรคำนวณบำนาญชราภาพ ทำให้ผู้ประกันตนเสียเปรียบและควรต้องถูกปรับปรุงแก้ไข นะครับเนี่ยนะครับจะเปิดโปงนะครับว่าจงใจเลือกการลงทุน ผิดพลาดที่ทำให้คนเราต้องจ่ายเงินซื้ออะไรเนี่ยเพราะมันจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คนเราต้องจ่ายเงินซื้อราคา 3,000 ล้าน ในราคา 7,000 ล้านลงทุนแบบนี้ไม่ต้องรอ25 ปีก็เจ๊งครับพรุ่งนี้ครับนะครับ 9.30 น.ที่หน้าตึกสกาย แล้วสกายวายนายเราจะพูดถึงหัวใจที่สำคัญที่สุดของกองทุนคือการลงทุนกับเงิน 2.6 ล้านล้านเงินที่เป็นเสมือนหลังพิงฝาสุดท้ายของผู้ใช้แรงงานกรรมกรพนักงานออฟฟิศในบ้านปลายชีวิตมาดูว่าเขามีวิธีการยักย้ายถ่ายโอนเงินผู้ประกันตนไปเข้ากระเป๋าใครบ้างอย่างไรเนี่ยข่าวแบบนี้มันต้องนำเสนอ เนี่ยข่าวแบบนี้ นะครับ เนี่ยเนชั่นสุดสัปดาห์เนี่ยรายงานเนี่ยข่าวแบบนี้จะได้รู้ว่า เนี่ยประกันสังคมเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรลงทุนผิดพลาดไหมและไม่ต้องรอ25 ปีก็เจ๊งจริงหรือเปล่านี่มันน่าสนใจนะแต่ไม่มีสำนักข่าว เปิดเผยแล้วมีแต่แตงโม ลำไย ชมพู่แตงกวา นะครับเพราะนั้นเราเลิกดูไอ้สถานีโทรทัศน์พวกนั้นเลิกดูไปเลยมันไม่มีประโยชน์เลย นี่แหละครับพรุ่งนี้แหละครับเขาจะพูดถึงเรื่องเนี่ย เงินของผู้ประกันตนเนี่ย นะครับเงินเนี่ยจำนวนมากเนี่ย 2.6 ล้านล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรแล้วกองทุนประกันสังคมจะเจ๊งหรือไม่โอ้โหนี่ สุดยอดข่าวแบบนี้เราต้องแบบโอ้โหน่าสนใจนะ เนี่ยรัฐบาลไม่เคยพูดเลย สื่อมวลชนก็ไม่เคยนำเสนอเลยมีแต่รายการช่องพีเดเนี่ยเอาความจริงมาพูดพรุ่งนี้เขาจะแถลงข่าวเนี่ยครับนะครับดูนะครับ กองทุนประกันสังคมจงใจลงทุนผิดพลาดเอื้อประโยชน์พวกพ้องหรือไม่ 9:30 น.พรุ่งนี้ที่ตึกสกายนาย นะครับเซ็นเตอร์ครับโอ้โหนี่นะครับเรื่องใหญ่โตนะฮะเนี่ยบ้านเมืองเรารู้เรื่องไหมเนี่ย นะครับ นะฮะ นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเรื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยเรื่องที่เป็นประโยชน์เกี่ยวข้องกับเงินผู้ประกันตนประกันสังคมเนี่ย ใกล้ตัวแต่ไม่มีข่าวนำเสนอเลยมีแต่อะไรแตงโมลำไย นะครับแล้วก็แตงกวา นะชมพู่ อะไรต่างๆเนี่ยมีแต่เรื่องพวกนี้แหละครับ ไม่รู้มันจะนำเสนอไปเพื่ออะไรไอสถานีโทรทัศน์พวกนี้ นะ โอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะเนี่ย นะครับแล้วก็นี่อะไรครับ อีกเรื่องนะครับรัฐบาลบอกจะแจกเงินหมื่นผ่านดิจิตอลวอลเล็ตแน่ๆในไตรมาส 2 นี้และอาจมีเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะเสนอในคณะกรรมการชุดพิเศษที่เรียกประชุมพรุ่งนี้ ทำไมสิริกัญญาบอกว่านี่คือเรื่องสยองที่กำลังจะหลอนคนไทยอีกรอบ โอ้โหเนี่ยครับ โอ้โหจะแจกกันแล้วครับ ประเทศเรายากจนนะครับ การแจกเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่ได้เงินไป แล้วก็พรรคการเมืองที่แจกก็คือพรรคเพื่อไทยครับ มันคือการเอาเงินภาษีไปหาเสียงหรือเปล่าและมันจะทำให้ประเทศ ขาดสภาพคล่องหรือเปล่าเพราะประเทศเราลำบากครับเรามีเงินทำไมเราไม่ไปจ้างหมอพยาบาลนะครับไปดูแม่สอดนะครับหมอคนหนึ่งมีคนไข้ ต้องดูแล 7,000 คนปกติหมอคนต้องดูแลคนพันคนเนี่ยข่าวแบบนี้มีออกไหมไม่มีครับเห็นได้ข่าวว่าหมอจะลาออก นะครับหมอคนหนึ่งดูแลคนไข้ 7,000 คนมาตรฐานก็ประมาณคนนึงก็ตายแล้วดู 7,000 คนก็ตายอ่ะ นะครับเนี่ยเราไปจ้างหมอเพิ่มดีไหมเอาเงินไปเที่ยวแจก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 ไอ้คนได้เงินก็ชอบอ่ะคนเดือดร้อนเงินเนี่ยชอบ และคนที่ได้ประโยชน์อีกคนนึงคือพรรคเพื่อไทย นะครับนะก็เท่ากับว่า เอาเงินภาษีไปหาเสียงหรือเปล่านะครับนะฮะ